มันคืออะไรที่เธอถืออยู่
แม่ชีตาย
ตำลึง
ใช่
ลูกตำลึงใช่ไหม
ใช่
ไหนขอดูหน่อยลูกตำลึง ลูกตำลึงและไออีกอันหนึ่งล่ะลูกที่ถืออยู่
ดอกไม้
ดอกไม้เอามาจากไหนคะ
พี่พี่ไปเอามาให้
พี่โปลีเอามาให้ใคร
เอามาให้หนู
โอ้แล้วทำไมพี่โปลีถึงให้หนูล่ะลูก
โอ้พี่ไปเลี้ยงหนูไง
โอ้ก็พี่โปลีรักหนูไง แล้วหนูรักพี่โปลีไหมคะ
ยะเจ้าดอกไม้
โอ้รักใครเท่าท้องฟ้า
แม่หนู เก็บไว้ในท้องนะ
รักใครเท่าท้องฟ้า
ยะไป
รักโปลี
เข้า เข้า
แล้วหนูเคยทะเลาะกับโปลีไหม
ไม่เคย
ไม่เคยทะเลาะกันเลยเหรอ แล้วโปลีเคยแกล้งหนูไหม โปลีเคยแกล้งหนูไหม
อืม
โปลีเคยแกล้งหนูไหม
ไม่ไม่เคยเปล่า
โปลีเคยแกล้งหนูไหมบอกก่อน
เคย
เคยโปลีเคยแกล้งอะไรหนูพี่โปลีเคยแกล้งอะไรหนู
แต่
แกล้งแบบไหนพี่โปลีเคยแกล้งแบบไหน ทำอะไรนะ
เอ๊ะเจาะเตี้ย
แย่จักรแล อืมแล้วพี่โปลีแกล้งอะไรหนูอีก ถ้านอกจากแย่จักรแลแกล้งอะไรอีก
แต่
แกล้งอะไร
แต่
แกล้งอะไรอีกอะ บอกก่อน
เอาดอกไม้เก็บไว้ในนี้แม่
จ้าแล้วบอกก่อนพี่โปลีแย่สะดือแล้วแกล้งอะไรอีก
อันนี้จะแต่อะไรอ่ะ แต่อะไป
อืมแล้วแล้วเอเธอร์เคยแกล้งพี่โปลีไหม
เคยเปล่า หนูก็เจอคนนี้ไปดูเขียวแต่ไม่เปลี่ยน
อืมหนูโดนเสียมาแต่ไม่เป็นไร อืมแล้ว
ไม่ใช่
แล้วเอเธอร์ยังไม่บอกแม่เลยว่าเอเธอร์เคยแกล้งพี่โปลีไหม
ไม่เคย
ฮะ ฮะ เอาดังๆเอาดังๆได้เคยแกล้งไหม ไม่เคยเลยเหรอ เอเธอร์ไม่เคยแกล้งพี่โปลีเลยเหรอ
เคย
เฮ้ยแล้วเอเธอร์เคยแกล้งพี่พีพีไหม
ไม่เคย
ไม่เคย พี่โปลีให้ไปหาหน่อย
หนูนี่หนูด้วยเนี่ย ไม่ได้
พี่โปลีเอาอะไรมาให้ลูก
อะไร เอาน้ำมาให้ด้วย
แล้วขอบคุณพี่เขายังอ่ะลูก
ดูนะค่ะ แม่ถือไว้
ให้แม่ถือไว้เหรอ
ใช่
โอ้โหพี่โปลีเอาอะไรมาให้
เอาน้ำจะอะไรแบบนี้ เปิดตา
ลืมขอบคุณค่ะหรือเปล่า
ขึ้นมา
อารมณ์ดียัง อารมณ์ดียัง